ครับ ต่อไปเป็นหัวข้อต่างๆในเมนูที่เหลือนะครับ กดเมนูเข้าไปนะครับ มันมีสองหน้าเนาะ เมื่อกี้เรามาอยู่ที่ clock นะครับ ก็คือ clock ต่อไปหน้าที่สองก็จะเป็นอันนี้สองทับสองคือหน้าสองจะมีคำว่า tab setting laser point นะครับ อันนี้เป็น option นะครับ เป็น option แล้วก็ข้ามไปนะครับ จะมีคำว่า pitching control ตรงนี้นะครับ จะเป็น standard กับตัวรถ กดเข้าไป pitching control อธิบายก่อนนะครับ pitching control คือระบบการลดการโคลงของตัวรถเมื่อวิ่งผ่านลูกระนาดนะครับ ตรงนี้สามารถปรับตั้งได้นะครับ กดโอเคเข้าไป จะมีปิดการใช้งาน หรือระดับต่ำระดับปานกลาง หรือระดับสูงนะครับ ส่วนใหญ่โรงงานจะเซตที่ระดับปานกลางก็คือ medium นะครับ ต้องการเซตก็กดให้มันอยู่ด้านหน้าลูกศรเอาอยู่ด้านหน้า แล้วก็กดยืนยัน อ่านะครับ นี่คือ pitching control อ่าส่วนอันสุดท้ายจะเป็น natural regenerative อ่าก็คือเมื่อปลดอ่าเกียร์เดินเมื่อปลดเกียร์ว่างนะครับ รถจะมีการหน่วงของของตัวรถให้หยุดให้หยุดนะครับอ่าเหมือนกับ regen regenerative นะครับ ตรงนี้ สามารถปรับตั้งได้ ก็จะมีเหมือนกันเป็น low medium high นะครับ หรือปิดการใช้งาน โรงงานจะตั้งมาที่ medium นะครับ ก็เลือกไปนะครับ โอเค ถ้ากดอีกทีหนึ่งก็จะย้อนกลับมาหัวข้อหน้าที่หนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ